โอ้ยพี่น้องเอ้ยเขาฮ้องว่าเอ็นขาจักเลยเนาะ
แม่น
นี่ครับที่เด็ดเฮา
พร้อมกันเลยเด้อ
ครับ ผู้มักตอนโอ้ย
เราสมขึ้นเยอะ
มากินแกงขี้เหล็กครับ แม่ตักขึ้นมาให้เบิ่งเลยนะครับ นี่ นี่
คุยกันผักขี้เหล็กนี่แม่
มา
เป็นไดจ้ะยอดผักขี้เหล็ก
ตีนโง่หนังโง่คักคือเดียว
เฮ็ดแจ่วเผ็ด สวัสดีค่ะ มื้อนี้สิซ้อมผักขี้เหล็กตอนค่ำไว้เด้อพี่น้อง สิอ่อมผักขี้เหล็กสู่กิน
ซ่อมไว้เฮ็ดมื้ออื่นเช้าเด้อเนาะแม่
จักมื้อใดล่ะลูก ต้มไว้ซะก่อน แม่ก็บ่ทันแน่ใจ
นี่ครับผักขี้เหล็ก
ผักขี้เหล็กใหม่ใหม่จากต้น
เมนูอีสานครับผม
เด้อพี่น้อง พ่อใหญ่ลุง แม่ปาง
แม่สิเฮ็ดใส่หยังเนี่ย
หนังล่ะครับ
ใส่หนังวัวติ
ครับ
นี่ครับ
อะ จั่งถามมากินนำกันเด้อพี่น้อง มื้อใดเฮ็ดจั่งสิบอกดอก
ครับผม
ต้มผักขี้เหล็กครับพี่น้อง ไปเท่าอ่อมเสื้อหนังแซ่บๆจักยายปางเพิ่นละอ่อมสู่กินมาเลยดอกครับต้มไว้ซะก่อนครับเบื้องต้นซ้อมแล้วแล้วก็มาต้มครับพี่น้อง ก็ละยินประมาณสองน้ำครับ สองหรือสามมื้อละท่านได้ถามอยู่ ท่านได้ถามแม่ปางอยู่ ฮะจังท่ามากินอ่อมผักขี้เหล็กเด้อครับ สวัสดีครับพี่น้องแฟนครับทุกมองทุกบอนครับ เอฟ ซี ทุกคนครับมื้อนี้ พ่อน้อยซอยเดิมกับแม่ปาง
ซื้อแนวมาใส่อ่อมผักขี้เหล็กบ่
ว่าละอ่อมผักขี้เหล็กพอดีไปได้อันตีนโง่มาตลาดวันอาทิตย์บัวขาวครับมื้อนี้
ตีนหม้อ <laughs> พี่น้อง เอาผักถาขาดมาใส่แหน่เฒ่า
อย่าง อย่างละคัก เมื่อวานไปตลาดบ้านเราใหญ่
มีได้
ก็เลยไปเจอแฟนครับ พี่น้องบ้านเหนือล่ะครับโอ้มื้อนี้มากินอ่อมผักขี้เหล็กเด้อครับ
อืม
คุณก็
เอาผักขาวใส่แหน่
อ่านซื้อเราอยู่ได้เมื่อคืนนี่ <laughs> แต่ก็ลืมซื้อเรา <laughs> ชื่อได้อยู่วะเท่า แต่ว่านามสกุลนั้นกล้องเวหาเลยเนาะ
อันนี้ อันนี้บักแห้งขมพี่น้อง ผักกะเดา
อ๋อมาแข้งก็ว่ามาแข้งแน่มาแห้ง่แล้วเนี่ย
บักถั่วแห อันนี้อิหยังเกาะเฒ่าผักส้มกุ้ง
ฮะ เออนี่นี่นี่ตามหามานานครับนี่ แต่ก่อนอยู่หน้าพ่อน้อยใดเด้แต่ว่าเพิ่นมาขุดลอกลำพะยังมาประมาณยี่สิบกว่าปีมันสูญหายไป
เลาก็เสาะหาเนาะ
เพิ่งเจอครับ ไปเจอกับคุณยายเราอยู่บ้านไข่นุ่นครับ
มีแม่น บ้านฟ้าเลินอันนี้น่ะ
โอ้บ้านหนองฟะเลินเนาะว่าผิด
บ้านเจแลนนาอยู่บ้านหนองฟ้าเลิน
ห่วยมันได้ตลอดแม่น้ำลำพะยังได้ครับผักอันนี้นะ ผักสมกุงครับ
นาข้อยก็อยู่นำหยังนั่นล่ะเลาว่า
แซ่บแซ่บเลยท่านเคยเคยได้กินนะครับ
เอาเอาไป
ท่านเคยเคยได้กินและจำรสชาติได้แล้วไปหา
ไปหาอั่นย่านางบัดทีนี้เฒ่า
ใบยานางก็ได้ครับแต่ว่าอันนี้ไว้ถ้ากับป่นแล้วครับ
แล้วก็มาซอย ซอยตัวนี้ มื้อนี้ลมเด้อพี่น้อง กินอ่อมผักขี้เหล็กแล้วสิพาไปก่นกะปูอีกเด้อพี่น้อง <laughs>
ได้ยานางมาได้ครับ
โอ้ คือเขียวงามเลย
นี่แกงขั้นได้หลายนี่แกงแต่ยอดมันนี่แซ่บได้ยานาง อันนี้ไว้ถ้าแกงเสือผักขี้เหล็กเลยนี่แต่ว่าอันนี้ละย่อง
โอ้ คือเนาะ
ย่องยานางเออเก็บปังกันเด้อพี่น้องเลย
เอายองยานางไว้
แกงผักขี้เหล็กแซ่บๆถ้ามากินนำกันเด้อครับสำนี้พอบ่นั้นพอเนาะ
ผักกะเดากินกับ
ไว้ผักกระเดามีทันได้แนวกลับได้มื้อนี้แต่ว่าซื้อมาไว้เห็นมันเป็นตาแซ่บ
อ้าว สิป่นปูให้กินดอก
โอ้หากระปูมาพ่นก่อนบ่
จักสิเฮ็ดอิหยังล่ะ ทันได้ไปหาอยู่ อย่าฟ้าวเว้า มันสิได้อยู่บ่
นี่มันเป็นตะเขียวดีได้เนาะ
จักแหล้ว
<laughs> น่าเริ่มมีสีเขียวแล้วบัด
ถ้ามากินนำ <chuckles>
แบบนี้แหละครับย่องอย่านางก็ได้ปาน
ก็สิแบบนี้
<laughs> ปานดินขายของเงินน้อยนะ
<laughs> อา ๆ ย่องแล้วแล้วแล้วมาซอย อั่นตีนให้เด้อเฒ่า
เออเดี๋ยวถ้าซอยเงินนะ
โอ้ วันนี้คือรูปหล่อแท้พ่อใหญ่น้อย <chuckles>
คนมันหน้าตาดี
ปานมนต์แคนใส่ชุดยีนส์จัด <chuckles>
มาแต่ตลาดพี่น้องเอ้ยมื้อนี้
ปานเพิ่นสิบ่ไว้ท่งไว้ท่าจักเที่ย
เสื้อแต่สุดลงทงลงท่ามื้อนี้เสื้อสุดเฮาตลาดจักหน่อยกันเด้อซั่นดอก
พี่น้องเอ้ยพ่อน้อยใส่ชุดยีนส์แล้วเด้อมื้อนี้ เป็นปีได้ใส่เที่ยเดียว
ไม่เสื้ออยู่
ยังแต่พอได้ใส่ Converse ตั่ว
ยาม
ใส่อีชีพ
ถ้าจะ ถ้าจะไปเอาบุญเจ้าปู่จักหน่อยนี่บุญเจ้าปู่บ้านบัวขาวคือนั่น
ฮะ
โอ้เป็นยางดีแท้วะเป็นเหนียวดี
หัวเตาะแสงตะเว็นคือเหลื่อมแท้วะ <laughs> เหลื่อมปานหัวมนต์แคน
โอ้ คนหัวล้านก็ต้องเริ่มในจักหน่อยนะ
อ้าว พี่น้องเขียวอ่องลองดีละ
โอ้ยพี่น้องเอ้ยเขาฮ้องว่าเอ็นขาจักเลยน้อง
แม่น เอาใส่แต่เอ็นขาจักก็สิบ่ดีบ่เฒ่า
ต่อ ต่อกับตีนห้อย แม่นบ่มันละพออยู่บ่เฒ่ามันต้องเสิร์ให้มันสมดุลจักหน่อยนี่เด้
โอ้ย ก็เปื่อยดีแท้วะ
นะเดี๋ยวพอมันก็ได้การผ่าตีนง่ายๆเด้อครับพี่น้องย้วยลงไปเลยนี่
ยับหาพ่อน้อยก่อนเด้อพี่น้อง
โอ้โห โอ้โหเสือออมบอนก็สุดยอดเลยล่ะ
ขอลายเซ็น
โอ้เว้าผิดอ่อมผักขี้เหล็ก
ขอลายเซ็นกับเลาก่อนมื้อนี้ เลาแต่งตัวหล่อ เขียนออกซะบ่บุ ชื่อก็ดาย
โอ้มีได้เฮอโทรไปได้
มื้อนี้เรา โอ้ อย่างคักเฒ่า
โอ้คือน่ากินเถอะวะคนนี้
เจ้าก็อย่าเอาอันแข็งแข็งมันหลายเด้อ
หึของเพิ่นเอ็ดเปื่อยดีเด้เฒ่า
ก็จั่งว่าอันที่แข็งแข็ง อันที่เป็นอันนั้นมันน่ะแหม
มาคือซิมมึงกันเนี่ยมันเปื่อยดีบ่
เปื่อยแม่นบ่ เราบ่ได้ต้มอีกแม่นบ่ หึ
อืมไม่ต้องไปต้มเลย ได้การละ
ถ้ามาเบิ่งเด้อพี่น้องพ่อน้อยเลา แต่ว่าแม่ปางบ่เป็นคนอ่อม ให้ฉันอ่อมบ่
แม่น ถ้าแม่ปางรัดเป็นคนออมสู่กิน
แน่
แซ่บๆสู่พี่น้องกิน ออกกระดูกเรียบร้อยได้ครับ
ซอยแล้วบ่
อันนี้ซอยเราได้เท่าเลือกเลยมักสดเลยเราไปเสิร์ฟ
อันเยอะๆนี่เด้อ
อันนั้นไว้จุอันเจียวขม
นี่
เดี๋ยวเมื่อหน้าละหาบีขมหาเพขมขมมา
เหนียว
มาจุแซ่บๆเปื่อยดีบ่ลูก
โอ้
คันใส่หลาย
ได้การบ่
เด้งดีคักขนาดนะครับ
มันบ่ มันอ่อนบ่ลูกอ่อนเหนียวแล้วแม่นบ่นี่อ่อนแล้วแม่นบ่เราบ่
ครับ
อ่อนแล้วมีต้องต้มอีคือซื้อกับยานางปรุงได้เลย
ต้องต้มอีกบ่เฒ่า เราบ่ต้องใส่หลายนี่
นี่ครับ มาเบิ่งเทคนิค อันนี้น้ำยานางแม่นบ่ครับแม่ครับ
แม่นน้ำยานางพ่อยองไว้นี่
อ๋อ ครับ อันนี้ก็เป็น อันผักขี้เหล็กที่แม่
ผักขี้เหล็กต้มไว้แล้ว
อ๋อ แม่ใส่หยังไปนะครับ รส รสดีบ่ครับนะครับ
อันนี้บ่ เออรสดีนี่เด้นี่เด้
อันที่ว่าเป็นผงอ๋อ แม่ใส่รสดีนำจักหน่อยหนึ่ง
ใส่รสดีจักหน่อยหนึ่งกับตะไคร้ตะไคร้ทันได้ใส่
ครับ ใส่ตะไคร้ลงไป นี่ครับที่เด็ดเรา
พร้อมกันเลยเด้อ
ครับ ผู้มักตอน โอ้โฮ ถูกใจว่าหยังล่ะครับนี่
เดี๋ยวมาตำแจ่ว
ครับ ซดคำใดก็ติดแต่ตอนแต่ตอนนี่ เอ้ย กรุบกรับกรุบกรับแล้วครับ แจ่วใส่ครับ บักพริกนี่ บักพริกอยู่หลังบ้านเรานี่บ่ครับแม่
แม่นบักพริกต้นนี่ล่ะนี่แม่สิบักแล้ว
หอมดีเนาะครับเนาะ
มันเฒ่าแล้ว
อ๋อไปแล้ว
สิได้ปลูกใหม่
ไปแล้ว ปลูกพริกต้นเดียวกินได้เกือบมุ้มปีครับพี่น้อง นี่ใส่ลงไป ปรุงให้เรียบร้อยเลยเนาะครับแม่
ปรุงให้เรียบร้อยเด้ออ่อมผักขี้เหล็ก
ครับ
ใส่ผงนัว
อืม นี่ครับพ่อแม่พี่น้องสังเกตเบิ่งแม่ปางเฮ็ดแนวกินครับผม จะทำแบบคล่องแคล่วมากเลยครับ แป๊บเดียวได้กินครับผม เกลือ นิดหนึ่ง ปลาแดกใส่บ่ครับแม่ครับ
ใส่เด้อลูกอันนี้ล่ะแนวมันแซ่บ
ขาดปลาแดกบ่ได้ว่าติครับ อาหารอี อีสานบ้านเรา ทัพพีหนึ่ง
ปลาแดกใส่สองทัพพีพู้นเด้อลูก
ครับ สอง นี่เรียบร้อยหมดแล้วเดะเนาะครับนี่
แล้วเด้
ตั้งไฟให้สุกแล้วก็ผักอีตู่ใส่บ่ครับแม่
แม่น
อ๋อ บาดนี้ ข้างหม้อเรียบร้อยแล้ว ถ้าจะข้าวแล้วครับพี่น้องครับ ขะล่นขะล่น แต่ว่าอั่น
ฟดอุบๆนี่ก็ได้กินแล้ว
ขาคอมันเด้งดีบักคักเลยเลยเดะครับแม่ ผมชิมเบิ่งแล้ว
มันนุ่มบ่แม่ย้านแต่มันบ่เปื่อย
แม่นครับ เปื่อยเปื่อยแบบกับ พอดีไหมครับแม่ มันแซ่บครับ เบิ่งครับ สีหน้า
ผักขี้เหล็กแม่ปางบ่เฮ็ดมุ่นเด้อพี่น้อง
โอ้ย อ๋อ
เฮ็ดเป็นยอดเลย
อันนี้แบบสไตล์แบบผู้ ผู้ลาวเนาะครับแม่
แม่น
คันผู้ไทยนี่เพิ่นสิมุ่นอุ้ยปุ้ยเลยแม่นบ่ครับ
ผู้ไทยมุ่นแล้วก็ใส่ข้าวเบือนำ
ครับ
แม่บ่เคยเฮ็ดจั่งซั้น
ครับ มันคือจั่งขี้งัวขี้ควายไปอีกแบบ อันนี้นี่ไฟแล้วครับพี่น้องนี่
ท่ามันเดือดซะก่อน
ย่างแห้งครับ ครับ ปิดบังไว้ก่อนครับ ฟังทางผีบ่แม่นไผดอกครับ กฐินน้อยตาก
โอ๊ย บ่ทันได้ทาแป้ง
เอาบ่เป็นหยังครับ ถ่ายถ่ายอยู่ไกลๆก็ได้ครับ <laughs>
มีภารกิจจ้ะมื้อนี้
ครับเพิ่นก็เฮ็ด โอ้ ถือว่าดีเด้อครับพี่น้องนี่ ได้เมียเป็น เอ๊ย บ่แม่นครับ ได้ชายเป็นเมียครับผม <laughs>
ได้เมียเป็นหยังอะ
ฮะ
ได้เมียเป็นไผ
เอา เอาปิดไว้ก่อนดอกครับพี่น้องครับ <laughs> กล้องมันมีปัญหาครับ <laughs> เบิ่งพี่น้อง ฟังเสียงพี่น้อง โอ้โฮ โอ้ โอ้ โอ้ย อย่าเข้าใกล้เด้อพี่น้อง น้ำฟดเข้าตาเด้อครับ หอมครับหอม
โบราณเลยนี่
นี่ ผักอีตู่ลงไปครับ
พ่อใหญ่น้อยมาซิมบัดทีนี้
ไม่ได้กินเลย
ว้าว
<laughs>
ได้การแล้วเด้เฒ่า
กินแล้วก็ก่อนเนาะ
ครับ
เอ้า
พอกินหวานแล้วเราไปกินอันนี้มันมีรู้รสชาติเลย
ป๊าด ไฟเนาะ
ตื้อๆๆๆเด้อเอาก้อนอันตีนมันนำแหน่
นี่ละละซิมแต่ผักขี้เหล็ก
ผักขี้เหล็กจืดโพด
นี่ครับ
คือห้องหน้าห้องหลัง
เอ้านี่ล่ะญ้อนจั่งซี้เด้อค่ะ
ร้อนเด้อครับพ่อครับ มึงเดือดเป็นเด้อ
เดี๋ยวเอาผงโปรยไว้
อ๋อ จึ๊ก ๆ <laughs>
ขนาดแต่งตัวหล่อเด้อนั่นต้องซีมีมารยาทเด้แต่งตัวหล่อ
มารยาทกับบ้านๆนี่ละคนบ้านนอกบ้านนาก็มีคือคนในเมืองบ่เลย
เป็นเส้นดีขนาดเลยค่ะ เออ
อืมคือแซ่บเลย
ขมบ่
<laughs> รุ่น
สุดยอดเลยพี่น้องไม่ต้องเติมเพลเลยเด้อพอดี
ฮะ ขมบ่ ขมบ่
หืมผมพอดีแซ่บ
บ่
มาโปรยบัด
อืม มาเด้อครับพี่น้องแฟนคลับสุผู้สุคนครับผม
แซ่บดีว่าสมขึ้นเยอะอยู่
มากินแกงขี้เหล็กครับ เอ้ย มื้อนี้ครับ ควัน แม่ตักขึ้นมาให้เบิ่งเลยนะครับ นี่ นี่ เอ้ย นี่จ้ากฐินน้อยแต่งหน้าแล้วจ้า
แต่งหน้าอิหยัง น้ำก็บ่อาบ
โขลกแป้งเรียบร้อยแล้วจ้า
คือตาแซ่บแท
นี่จ้า
้
แม่บอกว่าต้มจั่งซี้นี่เฮ็ดยากเดะลูก คัน คันปกติมันสิต้มออกเอียเลียบ่ครับชาย
มันสิมุ่น
ยัง
อ๋อ นี่ครับ
แต่ว่าแม่เลา แต่ทรายก็เฮ็ดบ่ค่อยได้ดอก
ทำ
เรียบร้อย
ต้องเป็น
เอาแล้วใส่ช่องฟิต
ผู้เชี่ยวชาญบ่ชาย ฮะ หอมผักขี้เหล็กเนาะ เฮ้ย แต่ว่าเราบ่มีผักขามาใส่บ่ครับ
มื้อนี้บ่ได้ใส่จ้ะ
อ๋อ เอาแบบออริจินัลแบบ
ผักขาป่งบ่ทัน
โอ้ จ้า เบิ่งครับพี่น้อง เอ็นแก้วครับผม
ใส่บักพริกลงไป
เอ้ยคักขนาดอีหลีเด้อครับนี่ พ่อ อั่น เสื้อยี่
ฮะ
ยี่ห้อหยังล่ะครับ ขอ ขอเบิ่งหน่อยครับพ่อ
โอ้ยมันของก๊อปปี้ลูก
อ๋อ
ก๊อปปี้คล้ายๆของคนละก็แรงเด้อน่ะ
<laughs>
มาเด้อครับพี่น้องบัดนี้
โอ้ ระดับพ่อน้อยใส่ก๊อบปี้
เอาสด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 
จะ
อยู่ติครับพ่อ
อยู่ในประเทศต่างประเทศก็ดีครับมากินข้าวเด้อนี่
<laughs> ครับ
โอ้ยอ่อมผักขี้เหล็กนี่ละก่อน
สดพอสด
เฮ้ย
มา
คุยเอาบ่ครับพ่อ
เออเราคุยกันผักขี้เหล็กนี่แม่
อ๋อ
เป็นไหนจ้ะยอดผักขี้เหล็ก
คันอ่อมผักขี้เหล็กนี่สำหรับพ่อนี่มักตัวผักขี้เหล็กได้แท้ๆเลย
ครับ
แต่ว่าคันจุกะตีนโง่หนังโง่คักทีเดียว
เฮ็ดแจ่วเพียเด้อจ้ะ
กินกับข้าวแล้วเป็นใดพ่อรสชาติ
แซ่บลูก
ข้อยบ่ได้ปรุงเพิ่มอีกเด้อเฒ่า
นี่
ผักกะโดนบ่ครับ
ยี่สิบปีแล้วล่ะครับไม่ได้กิน
ผักสมกุ้ง
อ๋อ ผักสมกุ้ง
พ่อน้อยเพิ่งไปหาเห็น
ฮะครับ
แต่ก่อนอยู่หน้าพ่อน้อยมีเด้เขาขุดลอกน้ำยังแล้ว
ครับ
มันละศูนย์พันบัดนี้ลูกมันมีอยู่สองสามพุ่ม
อ๋อ
แซ่บเด้อครับ
เพิ่นเอิ้นว่าผักส้มกุ้ง
แม่นลูกผักส้มพุงกินกับแจ่วแมงดา
รสชาติมันสิเป็นจั่งใดครับพ่อ ส้มส้มบ่ครับ
กับลาบปลาก็ได้กับลาบปลา
ลาบปลาตอง
ส้มๆฝาดๆนิดนึงลูกส้มแซ่บแซ่บเลยส้มหอมๆนั่นเลย
ครับ
ปะตอง
คล้ายๆผักกระโดน
อ๋อ
แซ่บบอกว่าบอกหลาว่า
อืม
อือ
เขาก็ซิมแหละนั่นปากน่ะ
มันมีคือผักกระโดนได้ลูก
ครับ
อาบน้ำไฟถึงเทียงหน้า
นะครับพี่น้องเอาอีเลียได้บาทนี่โอ้โหแซ่บแท้
หันไม่แต่สิให้เฮาเอาหนังเถอะบ่
ซีนแห้งบ่ลูกนี่
ปลาหมึกย่างก็มีเด้อจ้ะ
สวัสดีครับ
แม่บอกหลากินคือเก่าน่ะ
อืมกินแล้ว นี่ไปให้พ่อกับแม่กิน
กินก่อนเด้อคัน
แซ่บเสื้อไส้
หมึกย่างเมื่อคืนนี่บ่ลูก
บ่ยากไปบุญเจ้าปู่บ่อึดพาไปเที่ยวกันเด้อเฒ่า
เจ้าไปขี่ชิงช้าสวรรค์
คันมีหนาวแล้วพาไปเถอะ
ไปเบิ่งเขาเชิดสิงโตน่ะมะ
กล้าขี่อยู่บ่ครับ อืม มีเชือดสิงโตนำพร้อม
วันที่สิบสอง อั่น หมอลำใจเกินร้อยบอยศิริชัย ฝากพวงมาลัยไปแหน่เด้อยาย
อืมซุปเปอร์แมนยายเบิด
อืมผักกะเดา ลืมโทร
ผักกับประทับใจมันลองเบิ่งลูกเคยกินจักเทื่อบ่แต่เกิดมาเพราะว่ายังอยู่
แซ่บเลยจ้ะไส้ใหญ่มากกับผักอันนี้ล่ะ
จำก็
เอามาจ้ำแจ่วกิน
บ่เคยกินครับ
มีได้รสฝาดเด้
กินกับลาบปลา
นิดเดียวรสฝาดของมันกับลาบปลา
แม่นอยู่ครับ มันต้องกินกับลาบปลานี่เข้ากันปานนี้เบิด
ตอนไปนาแต่น้อยมันบ่มีขนมกินเดะจ้ะ
โอ๊ย อย่าว่าแต่กินแทนขนมเถาะครับ
เรามากินเล่นกับจ้ำเกลือแหม
อืม
พาน้องกินอันบักพริกอ่อนซั่น เขาบอกหลาหมดต้นอันใดมันดอกบ่ทันได้โลนแซ่บเนาะล่ะ น้องเพิ่นก็มักย่องล่ะบัดนี้
ใหญ่มาก็ได้เอาน้องแล้วพี่น้องเอ้ย
ครับ
ผักกระเดาเราขมแซ่บเยอะไอ้ทุน
ขมบ่
ขมพอดีแซ่บ
บ่เอามันขม
แม่ชิมบ่ อืมบ่ขมเผ็ดน้ำปลาหวานแม่คือบ่เอาน้ำปลาหวานแม่มากินกับ
เดี๋ยวต้องหุงข้าว
ทอดปลาทูขึ้น
อืมแล้วก็กินอันนี้ บักหลาเพิ่นว่าเพิ่นอยาก อั่น พ่อใหญ่ลุง
บ๊ายบายครับ
พ่อใหญ่ลุงกำลังสิผัดกะเพราให้อีใหญ่กิน เรามาเลาล่ะว่าเลาอยาก บอก
ใช่อยู่มันยังแดดอยู่
บอกให้มนตรีท่ากินก็บ่กิน
พอยามมันบดคือเมื่อวานเมื่อก่อนหนาวแห้ง
ครับ
ย้านหนาวติเดะ
อืม
ยานเนี่ยคันหน้าฮ้อนเพราะมีขยาน
เลาเข้าอาบน้ำแล้วอื้ออื้ออื้อ
คันหน้าหนาว
ใช่นะย้านหน้าร้อน
มันหัวเนาะค่ะ
คันหน้าหนาวโอ้ยอาบน้ำกันยากพี่น้องเอ้ย
เอาเราเราหนาวเราก็ใส่เสื้อกันหนาวแล้วก็แล้วคันเราร้อนเปิดพัดลมก็บ่เซาร้อนเด้อพ่อเอ้ย
อืม
พ่อก็มาลองอาบน้ำอุ่นเบิ่งติล่ะครับ
เลาว่าให้มันคักๆก่อนว่าซั้นลูก
มันฮ้อนเอาไปอาบน้ำมันก็เย็น
เรา
พ่อ
เลาว่าเอาคักๆซะก่อน
เราไปตกใจแชมพูสบู่ตายเราบ่รู้ว่าเราสิเอาอันใดสระ
<laughs> มันหลายวันครับ
พอเอาไปอาบน้ำหรอกไหวโกรธเลิกเป็นแต้ม <laughs> อย่าสระผม
มีแต่ภาษาอังกฤษบัดนี้
<laughs>
เป็นตาอยากหัวเขาเด้อ
สาวโกรธเริ่มมาอ่านมีแต่ภาษาอังกฤษ
ครับ
ลูกสาวไปตลาด
เลาสิเมือล่ะมาน้องเย็น
ก็คลินิกก็สิจื่อบ่ได้อยู่บ่
ต้องเอาถังสีไปพ่อครับ แล้วก็เปิดไว้ มันก็สิอุ่น เราก็เอาขันตักเอา
พ่อเลาสิอาบบ่มีแรงคันฝักบัวเลาว่า เลาต้องโจก
ครับ นะครับ
ลมขันมา
พอดอกหัวฝักบัว
ร้อนเจ้า
เราเปิดน้ำไว้ก่อนเรา
<laughs> ระบบโจก
จะไปหาเห็ดได้เฒ่าเห็นอยู่บ่อิหมอหลอย ฮ้องออกมา
โอ้แซ่บดีแล้วครับเนี่ยครับลาบปลาตองเฮาเดี๋ยวครับผักสมกุง
แม่นอยู่พ่อสมกับบ่ได้กินโดนอยู่ตอนแรกว่าสิบ่กินเดะเด้อ <laughs> ลุกขึ้นมากินข้าวกับปิ้งชิ้นแต่ก่อนหมู่
มาสดหนังก็ได้บ่
สมกับเพิ่นอยาก
กินงูครับ
เฒ่าเราสิไปหาผักขี้เหล็กไสบ่ มื้อเช้าวานนี่ไปตลาด เขาบ่ทันได้ฮ้างเนาะ
หน้านี่มันอ้อมแซ่บแต่เดี๋ยวหน้าหนาวนี่พักอันนี้ผักขี้เหล็กนี่
มันบ่ถูกฝน
สุดยอดเลยนะ
บ่ซื้อผักขามาใส่
โอ้แซ่บพี่น้องครับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องแฟนครับทุกมองทุกบอนเด้อครับจะอยู่ในประเทศต่างประเทศครับก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามในเด้อครับผมพ่อน้อยซอยเดิมเทิงลูกเขยลูกสาวครับเทิงแม่ปางครับพร้อมทีมงานขอบคุณหลายๆครับผม
บ่มีเนาะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
มาสดอ่อมผักขี้เหล็กคนเดียวเด้อครับนี่แซ่บ
แซ่บเด้ง
พี่น้องบ้านเหนือกัน
สุดยอดครับ
เออพี่น้องบ้านเหนือที่พบเดี๋ยวอยู่ตลาดนัดกันมาเด้อครับ
เพิ่นมาเม้นแล้วเดะ
อ๋อ พ่อแฟนคลับบ่ครับพ่อ
เพิ่นเออเพิ่นมาเม้นอยู่ในนั้นอยู่ว่าเพิ่นดีใจที่ได้พ้อพ่อ
แม่นเมื่อวานนี่ลูก มื้อนี้กินลาบปลาตองกับอันอ่อมผักขี้เหล็กเด้อครับมากินน้ำเดียวน้ำกันเด้อทุกคนทุกมองทุกบอนล่ะครับ
สำหรับพ่อน้อยหล่อคัก
ผู้ใดเห็นพ่อก็ทักได้นะครับพี่น้องครับผม เราก็ดีใจเด้เนาะมี อั่น มีผู้ทักเนาะทรายเนาะ
พ่อน้อยก็เฒ่าแล้วล่ะครับ
อืมเฒ่าอยู่
<laughs>